คุณว่าม้าในชุดหมากรุกไทยต่างๆเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ คอนเทนต์นี้นะครับเอาใจสำหรับคนชอบม้าโดยเฉพาะครับ การโขกหมากรุกมันๆเนี่ยตัวหมากมันก็ต้องมีน้ำหนักเป็นธรรมดาครับ ลองเริ่มที่ชุดแรกเลยชุดพลาสติกครับ ชุดนี้นะครับหาเล่นกันได้ทั่วไปครับ น้ำหนัก 23 กรัมครับ ถัดมาเราจะมาดูที่ชุดปตทกันนะครับ ประมาณ 26 กรัมนะก็ถือว่าหนักกว่าชุดพลาสติกชุดเมื่อกี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวหมากรุกไม้สักนะครับ 24 กรัมครับ เป็นตัวหมากรุกตัวเบาๆครับ ไม้เนื้ออ่อนนะฮะ อันนี้ก็ไม้สักเหมือนกันครับ แต่อีกยี่ห้อหนึ่งนะก็คือ 19 กรัมนะ อันนี้เบาสุดเลยครับ เบาโหยงเลยโขกไปไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่าครับ ชุดนี้เนี่ยเข้ามาใหม่นะครับ 45.4 กรัมครับ เป็นตัวหมากไม้ประดู่ครับ คือแข็งแรงคงทนโขกได้มันแน่นอนครับสำหรับน้ำหนักของตัวหมากรุกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่มีผลนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่หนักเกินไปอยู่ในพอดิบพอดีอย่างเงี้ย 40 กว่ากรัมเงี้ย